กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Yggdra Chronicle by Bonfire Gathering กับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับผม คลิปวิดีโอวันนี้นะฮะ เราจะมาเจาะลึกแล้วก็รีวิวเกี่ยวกับสกิลของมารุรุจังซัมเมอร์ละกันนะฮะ ว่าตัวละครของเขาเนี่ยเก่งไหมและควรปั้นไหมนะครับผมแล้วก็จะมีคำถามว่าสำหรับมารุรุซัมเมอร์เนี่ยถ้ามีแล้วเนี่ยเฮเรนายังจำเป็นอยู่ไหมนะครับผมโอเค เริ่มกันอย่างแรกกันก่อนเลยละกันนะครับผมตัวละครมารุรุเนี่ยสกิลของเขานะครับเป็นยังไงบ้างนะฮะสกิลของเขานะครับผมเริ่มที่สกิลที่1นะครับก็จะเป็นการที่มีโอกาสทำให้ stun ให้กับเป้าหมายได้ ซึ่งอันนี้สำหรับผมเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะ แต่โอเคในที่นี้จะเป็นใน dungeon ซะมากกว่า ซึ่งถ้าเป็นใน arena เนี่ยผมว่าไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าถ้า stun ใส่ tank เนี่ยจะทำให้ทีม damage ของเป้าหมายเนี่ยออกสกิลใส่เราได้นะครับผม การที่ stun เนี่ยจะ stun ใส่ตัวละครแทงอยู่แล้วนะครับผม โอเค ต่อไปสกิลที่ 2 ของเขานะฮะ ก็จะมีทั้ง2 buff เลย มีทั้ง buff โล่ให้กับตัวเองนะครับผม รวมถึงมี buff เสียสละให้กับพันธมิตรของเราที่ยืนแถวเดียวกันนะฮะ ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นข้อเสียหรือเปล่าที่ ในอนาคตนะครับผมจะมีสัตว์เลี้ยงนะครับที่ โจมตีแถวแนวนอนและแบบไม่สนพลังป้องกันไม่สนโล่นะครับผมก็คือไอ้ยักษ์เขียวสี่ขานั่นแหละแต่ถามว่าตรงๆนะครับผมมันมีผลมากไหมอันนี้ยังไม่แน่ใจแต่สำหรับผมเนี่ยไม่มากหรอกนะครับเพราะว่าเฮเรนานะครับผมก็จะมี buff เสียสละเหมือนกันนะครับผมแต่จะมีดัดแปลงแค่อย่างเดียวเลยนะครับผมก็คือ การที่สร้างโล่เนี่ยจะไม่มีกับเฮเรนานะครับผมแต่จะเปลี่ยนเป็นการสะท้อนแทนนั่นเองนะฮะ และต่อไปสกิลสุดท้ายแล้วครับผมเป็นสกิลที่ดีมากๆเลยนะครับทำ damage ได้นะครับผมแล้วก็จะมีลดพลังโจมตีลดลงนะครับผม2 turn ด้วยกันแต่ลดสกิลเนี่ยเป็นสกิลที่1เท่านั้นในการลดพลังโจมตีนะครับผมแต่ส่วนตัวสำหรับผมเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะ ซึ่งในเซิร์ฟ Japan เนี่ยผมยังไม่เคยมีตัวละครตัวน้องเขามาเล่นนะครับเพราะว่ามันไม่เคยเข้ามาในเซิร์ฟ Japan เลยแต่ตัวละครตัวนี้นะครับผมมาในเซิร์ฟเกาหลีนะครับซึ่งเซิร์ฟไทยเนี่ยก็ได้เร่งนะครับผมเหมือนเป็นการลัดตัวละครตัวซัมเมอร์เข้ามานะเพราะว่าเซิร์ฟเกาหลีนี่คือมาประมาณหลายเดือนเหมือนกันกว่าจะมานะซึ่งผมเนี่ยได้ไปส่องมาแล้วแหละสำหรับเซิร์ฟเกาหลีนะครับในการใช้งานของมารุรุนะครับตัวละครตัวนี้นะครับเล่นเก่งในเนื้อเรื่องมากๆครับเขาจะมี combo อยู่นะครับซึ่ง combo ของเขาเนี่ยจะเป็นการลดพลังโจมตีเป้าหมายครับทำให้เป้าหมายเนี่ยโจมตีใส่โล่ของเรา damage เป็น0ฮะซึ่ง combo ง่ายๆเลยนะครับผมก็ต้องมีสัตว์เลี้ยง2ตัวนะครับผมแล้วก็ ulti ของมารุรุในการสกิลนี้นะครับผมซึ่งข้อเสียในการเร่ง patch ของตัวละครเซิร์ฟไทยนะครับผมทำให้สัตว์เลี้ยงทั้ง2ตัวยังไม่มานะทุกคนนะก็ต้องอดทนรอกันหน่อยละกันในการทำ combo damage 0นะฮะซึ่ง2ตัวละครนั้นก็จะประกอบไปด้วยเจ้าหมียักษ์นะฮะแล้วก็จะมีไอแมลงสาบแมนนะครับผมไอ2ตัวนี้นะฮะที่จะมา combo นะครับในการที่ลดพลังโจมตีเป้าหมายลงไปแบบสูงสุดนะฮะทำให้ damage เป้าหมายเป็น0นะครับผมแต่ส่วนตัวเนี่ยถ้าไปเล่นใน arena ก็อาจจะมีผลอยู่นะอาจจะไม่มีผลมากมายเท่า dungeon พวกเนื้อเรื่องเท่าไหร่นะครับผมทำให้ผมรู้สึกว่ามารุรุเนี่ยอาจจะเก่งแค่ skill passive หรือเปล่า ที่ในการที่เริ่มเกมมาแล้วสร้างโล่ให้กับพันธมิตรเนี่ยอันนี้ผมรู้สึกว่าใน arena เนี่ยถือว่า very good เลยครับผมรวมถึง skill ที่2นะครับผมที่ใน arena นะตอนนี้ก็ถือว่า very good เหมือนกันนะครับผมทำให้มารุรุเนี่ยเริ่มเกมมามีโล่ให้กับเพื่อนๆเลย อาจจะมาแก้ทางนาจาที่ skill ulti ใน turn แรกได้เลยอะไรประมาณนั้นหรือเปล่า ซึ่งยิ่งในอนาคตนะครับผมพอมีตัวละคร combo เข้ามาอีกนะฮะทำให้ skill ulti ของเขานี่ก็สมบูรณ์แบบเข้าไปอีกนะฮะเก่งได้ทั้ง arena แล้วก็เนื้อเรื่องเลยก็ว่าได้นะครับและผมรู้สึกว่าปั้นมาเลยก็ได้นะฮะทุกคนนะเอามาใช้ในทีมรองก็ได้พอเฮเรนามานะครับเพราะอะไรถึงผมบอกว่ารอเฮเรนามาเฮเรนานะครับผมกับมารุรุนะฮะต่อให้ตัวละครของเขาเนี่ยจะเป็นรูปสายปืนเหมือนกันก็จริงนะฮะแต่การแนวทางการใช้ผมรู้สึกว่ามันยังต่างกันอยู่นะเฮเรนาเนี่ยเหมือนจะเป็นตัวละครแท้งกึ่ง buff damage ให้กับเพื่อนๆอยู่นะครับผมแต่มารุรุเนี่ยจะเป็นแท้งที่แบบ support เพื่อนนะครับผมแล้วก็จะมี debuff นะซึ่งเฮเรนาเนี่ยจะมี debuff ที่ดีอีกอย่างหนึ่งคือการที่ แพ้ธาตุของเป้าหมายธรรมชาตินะครับผมโดน damage แรงขึ้นนะฮะทำให้ combo กับโซเนียในด่านได้ดีมากๆ แล้วก็ arena ก็ดีมากๆรวมถึงมีสะท้อนได้ด้วยนะครับผมคือแบบพลิกเกมจริงๆครับสะท้อนของเขานะฮะแล้วก็จะมีวิญญาณด้วยครับ buff วิญญาณตรงนี้จะเป็นการที่เฮเรนาโดน damage เท่าไหร่นะครับเป้าหมายก็จะโดน damage ตามด้วยนะฮะ ทำให้ตรงเนี้ยเฮเรนาเนี่ยอาจจะดีกว่ามารุรุหรือเปล่าในเรื่องการแลกเลือดแล้วก็การแบบโถม damage นะฮะแต่ถ้าใครหาแบบว่าตัวละคร support ดีๆก็คือมารุรุแหละเพราะว่ามารุรุนี่คือแบบเริ่มเกมมาสร้างโล่เลยนี่คือก็ ไม่ขี้เหร่นะถ้าพูดตามตรงเลยนะครับผมรวมถึงสัตว์เลี้ยงในการใช้งานนะฮะตอนนี้ผมใส่เป็นกระต่ายก่อนละกันนะครับผมรอเจ้าหมีมานะครับถ้าเจ้าหมีมาผมแนะนำว่าใส่เจ้าหมีไปเลยจ้ะ combo ได้ดีมากๆครับผมแต่ผมรู้สึกว่าก็อาจจะมาใช้อันนี้ก็ได้ใน arena นะฮะเอามาหวังให้ออกอีเทอร์ครับผมแต่ในการออกอีเทอร์มันน้อยไปหน่อยเลยผมไม่อยากลุ้นเท่าไหร่ก็เลยใส่กระต่ายไปก่อนละกันนะฮะเพื่อเอาลด damage คือตั้ง3 turn นี่คือมีประโยชน์มากๆเลยนะครับผมในด่านแล้วก็ทั้ง arena ในการที่โดนนาจาโจมตีเข้ามานะฮะซึ่งโดยรวมนะฮะส่วนตัวสำหรับผมเนี่ยคือปั้นไปเลยครับยังไงก็ได้ใช้อยู่แล้วนะครับผมในอนาคตยิ่งมี combo ทั้งสัตว์เลี้ยงนะครับผมยิ่งแบบ damage เป็นศูนย์นี่คือแบบ very good มากๆนะฮะและยิ่งนะตอนนี้ก็สามารถเอามาลงเล่นใน arena ได้ด้วยนะครับผมว่าเป็นแทงที่ very good มากๆแต่ถ้าเทียบเท่ากับมารุรุร่างแรกนะครับผมมารุรุร่างแรกอาจจะดีกว่าในพวกกิจกรรมบอสนะครับผมหรือว่าแบบบอสที่แบบต้องเล่น turn นานๆเนี่ยเพราะว่าโล่เนี่ยมันจะสามารถปั๊มได้เรื่อยๆนะครับผมแต่ซัมเมอร์เนี่ยมันจะปั๊มโล่ไม่ได้นะครับมันจะได้แค่รอบเดียวนะครับผมแต่ที่ดีๆของซัมเมอร์เลยคือลดพลังโจมตีแบบเวอร์วังอลังการครับทุกคนนะโอเคครับเดี๋ยวเราลงมาเล่น arena ให้ดูสักนิดนึงละกันนะฮะแต่ใน dungeon เราขอไม่ไปละกันนะครับเพราะว่า dungeon เนี่ยมันไม่มี skill อะไรให้โชว์แล้วมีแค่ลดพลังโจมตีเนี่ยผมว่ารออนาคตดีกว่า combo แบบตึงๆนะฮะโอเคผมยูเรียได้สับไปก่อน1ชิ้นแล้วกันแล้วก็ ulti มาครับผม ปาดไปปับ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 ไปฮะแล้วก็ฮิวเลือดมาแล้วก็ตบไปครับเห็นไหมครับทุกคนลองสังเกตดีๆนะฮะโล่ turn แรกเนี่ยจะมีประโยชน์มากๆครับลองสังเกตฝ่ายตรงข้ามโจมตีมาครับนาจาสับมาก่อน โบะเข้ามาครับเห็นปะคือติดโล่ของเรานะครับผมเลือดแทบไม่ลดเลยนะฮะนี่คือมีประโยชน์ตรงนี้แหละแถมชนะท่านนาใจต่างหากนะทุกคนนะ โอ้โหคือเป็นแทงที่แบบ very good เลยครับปั้นมาก็ไปใส่ทีมรองได้เลยนะฮะถ้าเพื่อนๆอยากจะเล่นเฮเรน่านะครับผมแต่การใช้งานมันแตกต่างกันจริงๆนะมารูรุนี่จะเป็นกึ่ง support มากกว่าเฮเรน่านะครับผมเฮเรน่าเดี๋ยวผมทำคลิปให้ดูแน่นอนนะครับผมในการ boost damage ให้กับโซเนียนะครับผมโอเคโจมตีไปครับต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 บเห็นไหมทุกคนโล่แทบไม่ลดเลย <laughs> โอ้โหไม่ได้โดนโจมตีเลยก็ว่าได้ครับผมตอนนี้นะฮะโอ้โหโล่ยังจะหมดแล้วเนี่ย โอ้จะหมด turn โล่อยู่แล้วสับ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 ไปก่อนครับแล้วก็ฮิวเลือดมาแล้วยิงจบเกมนะฮะทุกคนเดี๋ยวรออีกสักรอบดีกว่าทุกคนอันนี้คือเป้าหมายไม่ค่อยโจมตีใส่เรามากมายครับนี่ครับเดี๋ยวเราเจอทีมนี้ให้เลยละกันนะฮะไปครับ มาดูซิว่าจะเป็นยังไงฮะ ไอแทงนี้ก็เป็นตัวละครเฮเรน่าแบบ stand ได้เลยนะครับไอ้น้องแว่นคนนี้นะฮะ skill คล้ายๆกันอยู่ โอเคครับ buff มากันก่อนยูเรียแล้วก็ตับไปกันหนึ่งเทแล้วก็ฮิวเลือดแน่นอนครับผมในการ ulti และลดเกราะป้องกันไปก่อนตับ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 ไปนะฮะฮิวเลือดมาฮะแล้วก็ตบตบตบไปนี่เนี่ยจิ้มจิ้มไปครับแล้วก็ยิงธนูไป 5,300 ครับผมตอนนี้นะฮะไม่มีอะไรมากมาย เป้าหมายตบมาก่อนหนึ่งทีครับผมติดโล่ติดโล่แล้วอยู่เห็นไหมติดโล่แล้วก็สะท้อนไปอีกต่างหากมันไงสะท้อนไปในตาสะท้อนอีกไหมนี่ยิงมาดิยิงมาไม่เข้าหรอกหนุ่มไม่เข้าหรอก เพราะว่าเราโล่หนามากแถมลดเกาะเข้าไปอีกครับยูเรียลดเข้าไปเรื่อยๆเลยฮะ <laughs> ไม่ต้องเล่นฮิวเลือดมาแล้วก็สับไป 3,300 ครับแล้วก็ยิงหน้าไม้จูเก๋อไป 12,000 แล้วก็บูมาหนีปิไม่ใช่ปูสิมันคือแมงป่องโอ้ยเรียกผิดมาตั้ง3เดือนกว่าแล้วเนี่ย จะบ้าตาย แต่ดูจากทรงแล้วเราไม่น่าจะหวัง ulti ของมารูรุได้นะครับผมน่าจะเอามาแค่ในการที่สร้างโล่ในต้นเกมมากกว่าครับมารูรุร่างนี้เนาะก็ถือว่าดีนะ คือแบบตัวแท้งเนี่ยมันก็ต้องทำประโยชน์ให้กับทีมมากที่สุดนะครับผมซึ่งใน arena เพื่อนๆก็รู้กันอยู่แล้วมันจบไวนะครับผมแท้งแทบไม่ได้ skill เลยนะครับน้อยมากๆที่จะได้ skill นะฮะเลยผมรู้สึกว่านี่แหละครับตอบโจทย์สุดๆแล้วโอ้ได้ใช้ skill ด้วยเมื่อกี้เห็นแบกรับ damage อยู่นะฮะเป็นการสร้างโล่ภูมิคุ้มกันมาเห็นปะน่ารักมากๆเลยน้องเขานะครับผม จบเกมมาแล้วเห็นปะคือเลือดแทบไม่ลดเลยนะทุกคนนะดูดิ damage แทบไม่โดนเลยครับถือว่าดีเลยนะสำหรับมารูรุเนี่ยโอเคครับผมสำหรับผมนะฮะใน arena เนี่ยผมว่าซัมเมอร์นี่น่าจะดีกว่าร่างธรรมดานะเพราะว่าอย่างที่บอกกันนะครับเริ่มเกมมาเขามีโล่เลยนะครับผมเราไม่ต้องไปหวังให้มารูรุร่างนี้กางโล่อยู่แล้วนะฮะมันก็ยากนิดนึงนะครับแล้วก็เสียเวลา turn ด้วยผมว่าเริ่มเกมมานี่คือได้โล่เลยนะครับผมดีมากและอีกอย่างหนึ่งคือเป็นธาตุไฟด้วยทำให้ในอนาคตเนี่ยตัวละครธาตุไฟเข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับผมอาจจะแพ้ธาตุอยู่นะครับในการที่เราใส่มารูรุธาตุใบไม้เข้ามาเนี่ยแพ้ธาตุแบบสุดๆนะครับผม แถมตัวละครซัมเมอร์อาพิสก็จะเป็นธาตุลมด้วย อาจจะทำให้เรามาแบกรับ damage อาพิษธาตุลมได้ด้วยนะครับผมในจังหวะหนึ่งนะครับผมโอเคนะซึ่งคลิปวันนี้ก็จะเป็นการเจาะลึก skill ของมารูรุละกันนะครับผมซัมเมอร์นะ ซึ่งเดี๋ยวในอนาคตนะครับผมถ้ามันมีสัตว์เลี้ยงเข้ามาแล้วคู่หูเข้ามาแล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูกันแน่นอนนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมจะมีคลิปให้เพื่อนๆดูหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวผมก็จะขึ้นคลิปให้ดูอยู่แล้วในการที่ทำ damage 0นะครับอย่างที่บอกไปครับปั้นมาเพื่อนๆไม่ต้องกลัวแน่นอนครับยังไงก็ได้ใช้นะฮะโอเคซึ่งคลิปวันนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะครับถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยล่ะเพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปอย่างมากๆเลยนะครับผมและเจอกันบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.